สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคะ มาดูพริกจินดาสวยๆกันค่ะ ลูกโตๆนะคะ ดกๆ บ้านสวน ซาอิดะฟาร์มนะคะ ปลูกพริกจ้า มาดูความดกของพริกจินดานะคะ เก็บหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงความดกค่ะ ลูกโตๆเหมือนนิ้วมือเลยนะคะ สวยค่ะ